จ้องเขม็งอยากจะขึ้นรถ
อยากขึ้นก็ขึ้นอยากขึ้นนะโอ้ยชัดเลย ไม่ขึ้นแล้ว
นั่งหน้าเลย
อ้าวแล้วไง
นั่งหน้า นั่งข้างหลังเดี๋ยวเมารถนั่งข้างหน้าดีกว่า
ตามใจเฮ้ยแต่นั่ง
อยากเป็นคุณหนู
นั่งฝั่งนี้ไม่ได้นะ นั่งฝั่งนี้ไม่มีคนขับนะ
หลวงพี่ไม่ไปนะพี่กุล หลวงพี่ไม่ได้ไปนะไปคนเดียวนะ เดี๋ยวจะไปกับใคร กลัวหลวงพี่อุ้มลง กลัวหลวงพี่อุ้มลง เฮ้ย หลวงพี่ไม่ได้ไปนะ ไหน ไหน ไหนพี่กุลใช่ไหม ลงมาแล้ว <laughs> รู้มากกันเนี่ยโอ้โหแอบแอบโอ้แอบแอบ <laughs> รู้มากนะรู้มากนะ ให้โยมมาไปทิ้งเลย ไปเลยแล้วไม่ต้องมากลับวัดเลยนะ ไม่ต้องมาอยู่กับหลวงพี่เลย